อยู่กับToR Tiozo เหมือนเดิมนะฮะ วันนี้เราจะมา อะไรครับ
ถ่ายน้ำมันเครื่อง
ถ่ายน้ำมันเครื่อง ก็ใช้ไปหลายหลายพันโลแล้วแหละ ก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน น้ำมันเครื่อง เนี่ยโอ้ดูดิ
ดำเลยนะ
นี่มันเบียร์สเตาหรือเปล่า
คืออะไรวะ
แล้วก็ใช้ไปประมาณโอ้ยจนไม่มีความเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะหนืดหรือไม่หนืดเลยเฮีย
ไม่มีความ
มันดูไม่มีประสิทธิภาพแล้วอ่ะ เนี่ยนะดูดิ ก็เดี๋ยว วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ น้ำมันเครื่องตัวที่ผมจะเปลี่ยนนะครับ ก็เป็น petronas sprinta f700 ตัวนี้ก็เพิ่งเข้าไทยมั้ง เข้าได้ยังไม่นาน ก็ เราจะเลือกลองใช้ตัวนี้ดูก่อนว่าประสิทธิภาพเป็นไงใช่ไหมก็เนี่ยการเลือกใช้น้ำมันเครื่องอ่ะคือเดี๋ยวเราง่ายๆเลย อันนี้ผมก็จะบอกในแบบคนไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่นะ ก็ให้ดูตรงนี้นี่15 W50 อันนี้ผมใช้Ducatiเพราะว่ามันร้อนนะ มันก็เลยต้อง ใช้เป็นค่าความหนืดที่มันค่อนข้างสูงหน่อย หรือถ้าจะให้ชัวร์จริงๆก็คือ ดูตามคู่มือรถจะชัวร์ที่สุด แล้วก็ ที่ดูอีกที่หนึ่งที่ควรจะเลือกก็คือเนี่ย JASO MA2 นะ ว่ารถพวกใหม่ๆก็น่าจะต้องใช้งี้กันแล้วมั้ง ประมาณนี้คร่าวๆไม่เข้าลึกมาก จะเข้าลึกก็ต่อเมื่อสปอนเซอร์ลงนะครับผม เป็นไงบ้างฮะ อันนี้
ก็
โอ้ทำไมน้อยจังเลยอ่ะ
3 ลิตรประมาณนี้แหละถังนี้มันประมาณ5 ลิตรมั้ง
หรอ
เอ้ยแต่มันดูน้อยนะ
เฮ้ยเราต้องสตาร์ทรถก่อนไหม
สตาร์ทตอนนี้เลยเดี๋ยว
เฮ้ยไม่เอา
<laughs>
<laughs> แล้วตอนนี้ก็เรียบร้อยเลยนะครับ ตัวนี้นี่คุณว่า มันดียังไงครับ
นี่แล้วกูไม่หาข้อมูลมาด้วยไง
<laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ก็เรายังไม่รู้ข้อมูลหรอก แต่ถ้าสปอนเซอร์เข้าอ่ะเราจะรู้ใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
ก็ต้องให้petronasเข้าซะหน่อยแล้วแหละ นี่ผมเลือก ที่จะเปลี่ยนเลยนะอันนี้ เดี๋ยวเราจะมา ลองเปลี่ยนก่อนแล้วเราก็จะมาลองขับดูนะว่า feeling เนี่ยมันจะต่างจากเดิมไง แล้วตัวเดิมของผมเนี่ยใช้เป็นตัวนี้ นี่อันเดิมของผมใช้เป็นตัวนี้ Repsol
อ๋อตัวนี้เป็นกึ่งสังเคราะห์
ใช่ อันนั้นเป็นกึ่งสังเคราะห์ก็คืออันเนี้ยเราจะไม่เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนกรองนะ เพราะว่า กรองเนี่ยมันเปลี่ยนประมาณ10,000โล ครั้งหนึ่งก็คือถ่ายน้ำมันเครื่อง2ครั้งเนี่ยก็ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก เปลี่ยนแค่น้ำมันเครื่องอย่างเดียว ไม่ต้องเปลี่ยนกรอง ตามคู่มือเขาบอกว่าใช้ 3.7 ลิตรนะ
อือฮึ
แต่เราใช้แค่3
เราใช้สี่
<laughs> เราใช้3อาจจะต้องใช้ 3.7 ลิตรตอนที่เราเปลี่ยนกรองใช่ไหมเพราะว่ามันต้องใส่น้ำมันเข้าไปในกรองด้วย
<laughs> ใช่ แต่นี่กองก็ยังมีน้ำมันอยู่อ่ะพูดง่ายๆเถอะ
อันนี้ ใช่ อันนี้ก็คือกรองมันมีน้ำมัน เราก็ไม่จำเป็นต้องไปใส่ 3.7 เราใส่แค่3ก็พอ
อ่า
อันนี้คุณปกติคุณดมใช่ไหม เอ้า เนี่ย โอ้สีนี่น่ากินมากนะเอาจริง
เออ
นี่ แต่อันเดิมๆมันไม่มีหัวแบบนี้นะอันนี้ผมซื้อมาเฉพาะเลยนะ
รุ่นอื่น
ฮะ
หมายถึงน้ำมัน <laughs> น้ำมันเครื่อง
ไม่ไงก็กูซื้อน้ำมันเครื่องอื่นอ่ะแล้วก็น้ำมันทิ้ง
อ่า
เอาแค่หัวไง
อ๋อเราต้องการ
เพราะว่ากูต้องการใช้ petronas sprinta F700
พูดเหมือนสปอนเซอร์เข้าอะ
แล้วเติมไป3 ลิตรนะเดี๋ยวจะมาลองขับดูว่า feeling มันจะเป็นไง นี่ใครสนใจน็อตไทเทก็สั่งได้นะดู ความสวยของมันนะ มีทุกจุดครับผม นี่ ข้างในมันต้องแบบว่าล้างก่อนหรือเปล่า ใส่น้ำเข้าไปอะ
ได้นะ
<laughs> มันไม่งั้นมันจะได้สะอาด
ลองไหมลองไหม เผื่อลองไปคันแรกวะนะ
นะ
เออ
มันก็เรียบร้อยแล้วนะครับกับ ถ่ายน้ำมันเครื่อง เป็นของ Petronas นะครับเดี๋ยวจะลองดูว่าการขับขี่จะเป็นไง โอเคครับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับในการ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องของแบรนด์นี้ลองดูก่อน เป็นไงบ้าง การถ่ายน้ำมันเครื่องวันนี้
ดีครับดี
ดีไหมคุณดมเยอะเกินไปหรือเปล่า พอดมแล้วมันก็ดมแล้วรู้สึกไงบ้าง <laughs> สั่นแล้ว
ชอบมันคือความสุขอย่างหนึ่งของเรา
ชอบไหม เห็นคุณยิ้มตั้งแต่ถ่ายเสร็จเนี่ยคุณเดินยิ้มเลยนะ <laughs> โอเคครับวันนี้ก็มีเท่านี้แหละเดี๋ยวคลิปต่อไปยังไงมาติดตามกันต่อนะครับผม